สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องเพลงมากินหมูกระทะอยู่ที่ร้านเด็ดนะคะนี่เป็นร้านใกล้บ้านพี่เอ นะคะ ร้าน ใกล้บ้านพี่เอนะคะป้าดเสียผัก หมู่ว่านนี้ค่ะมาจากงานอันงานที่เรียกงานมันยกเลิกเนาะยังเมื่อคืนแล้วก็ไปงานน้ำบนลำพูเข้าไปแพ้ว ต่อนะคะแล้วพี่ก็กลับบ้านพี่ก็เลยส่วนส่วนมาบุญบั้งไฟ เมื่อคืนแบบเลือดเบิ่งมาลำชานครศรี บุญบั้งไฟบ้านพี่เอค่ะพี่เอส่วนกลับบ้าน เออ
ก็จะอยู่นี่สามสี่วันนะ แล้วก็จะไปต่อกรุงเทพบ่กลับยโสเพราะว่า
แม่ค่ะ
มันไกลพี่น้อง
มันว่อนไกลเนาะพี่เนาะ
บ้านเอกกับบ้านกรุงเทพก็ประมาณ สี่ชั่วโมง คันกลับยโสน่ะแปด
แมนที่เราเขาส่งคุณเต๋อมานำ แต่
โอ้ย ชาวธุระหลายเพิ่นเดินเรื่องไปเมืองนอกจากอันเอกสารเพิ่นเสียจากอันไหนก็เลยบ่ได้มาสับ
คุณเต๋อแล้วอ่ะ แมน ที่เราคุณเต๋อจะมานำแต่ว่าเพิ่นแบบมีเรื่องด่วนเอกสารเสียอย่างไรเดี๋ยวเหตุใหม่ นะคะให้แล้วมาบ้านกับพี่เอทุกคน
ร้านจักรพรรดินะคะอำเภอโคกโพชัย
พี่วันพี่เอว่าสองสามหมื่นแล้วก็จะกลับลงไปกรุงเทพต่อไปกรุงเทพต่อนะคะไปงานชลบุรีวันที่สามสิบนี้นะคะ อุ๊ยจะมาบอกไปว่าเขากินโชว์กันเด้อ
<laughs>
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเฮ็ดเฮ็ดหูหนู บ้านพี่เอเป็นมาอย่าง
ก็เห็นหูหนู
เฮ็ดหู
เห็นหูหนูดำ มากินหมูกระทะแต่ว่าไม่เคยกินหมูนะคะมีแต่ผักกับอันแนวอันปึงกรอบ
อุ้ย พี่เอข้าแต่ก็จะบอกว่าหนูบอกเราไปก่อนเลยค่ะ น้องเพลงอยากกินเยอะนะลูกมันอ้วนคือเวลาหนูมากินหมูกระทะหรือมากินเขาอย่างเงี้ย หนูจะว่ากินหมูเลยค่ะ กินหมูกระทะนี่ไม่กินหมูเลย จะกินเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผักเป็นเป็นหมูอย่างกับหมูกรอบลักษณะ
จะได้นะนี่นี่เดี๋ยวเอาไปเบิ้งเวลาตักของฟังนี่ของเอสามสันล้วนๆ <laughs> อันนี้จะของน้อง ก็จะกินตอนนี้
บัวไม่ได้บอกโผดเด้เนาะ
เมื่อกรอบอันนี้
ไม่ได้บอกโผดคือหนูอ่ะกินกินหมูกระทะกินหมูตอนเดียวสองตอน ที่นี่ด้วยค่ะนะคะ กินผักกินยังไปโอเคนี่
เอาเจียมจิ้มหน่อยคนมั้งได้จิ้มหรอวะ
ใช่แล้ว
โอเค
อืมอ้วน
<laughs> ผมมันแสบได้ห่อน
อืม
เอาหมูไปจิ้มหน่อย
อร่อยมากมีมากเลย
อืม
อืม นี่นะคะ
จิ้มอะไรไหม
น้ำจิ้ม
อืม
เลิศมากร้านนี้ร้านกระบี่ร้านจักรพรรดิ
จักรพรรดิเนื้อย่างเกาหลีอำเภอโคกโพชัย
อืม หน้าเขาตัวใหญ่ๆเนาะ
ขอนแก่นเด้อพี่น้องอายุขอนแก่น
คุณออกไปไปเห็นแต่ฝนตกกัน
อันนี้กินตั้งแต่อยู่ป ห้า ป หกได้
อืม
จนตอนนี้อายุสามสิบกว่า
เลิศ แต่ก็อย่าแบบร้านเขาจะพัฒนาไงเนาะว่า
ใหญ่ตะกี้ก็ตัวสูง
ร้านเฮ็ดดีแบบ
ใหญ่มาก
สว่างมากร้านใหญ่มากนะคะ
ฝนตกเบิดมือพี่น้องลูกค้ามากเลย
ฝนตกแล้วให้กินกินดีมากกว่า
เออแต่ลูกค้ามาดึกเลย
อืม นี่ค่ะ
อาซิมมัน
อืม ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตชีวิตของน้องเพลงนะคะ ว่าทำอะไรอยู่อยู่ไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินกันนะจ๊ะบ๊ายบาย